เอนเออแอนมาน้ำเลยไม่มาแล้วเนี่ยเออว่ะแอนกลับไปดิไม่มาเลยะกลับไปเลยเป็นอาพี่เลยนะอนะพี่เห็นป่ะอยู่กับพี่นอนไแคบแกเบอร์เหรอแกบไม่ไหมแล้วอะ วันนี้ได้ร้องให้กี่โมงนะเอ็มลืม,อลมสองโแล้วจะไปไหนวันนี้ yeah, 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 yeah. อแย่ๆย<อ>่แย่นอนช้อปปิ้งก็ไปดูหนก็รอบที่ไหนไดีนที่ไหนดีที่ไหนตลาดตลาดเกไม่ใช่คนเืออยากดูอินเวนเกมอ่ะ <c oughs> ดูยังดูยัง จากลู้เหมือนกันไงฉีพอดอยากชินหมาบ้างอะไรนะพี่อยากกินะมาบ้าแน่นอนโอ้มาสิทำไมไม่ได้กินอะไรเลยอือทำไมทะลึ่งอ่ะฮะรู้เองก็คิดไม่ได้คิดเอ็มไม่ทะลึ่ง เหมดูิวจริงจังหิวดีเมื่อคืนกลับมาไม่ได้กินอะไรหิวข้าคม,ามคืนลน,นี่อะหรมั้งถ้าเกิดวันนี้มาทรงผมเมื่อวานจะหาป่ามากโดน <c oughs> <c oughs> เกือบแล้วพี่รู้ว่ามันแบบไม่ไหวอะม่วงมากแล้วหวานนี่ดึงออกตั้งเยอะแต่มันยังถ้าใส่หมวกเงี้ยอยู่ได้นะลองถ้าใส่หมวกทับไปเลยอ่ะมันก็จะไม่เห็น่วนข้างบนแต่ว่าไม่ไหวไม่หวไม่หวอายถ้าถ้าไม่มีแฟนขับแบบมารอนเนี่ยแน่นอนนี่อายคนอน่งเท้าอายอาย โดนล้อยันยันโดนหน้าไม่พอไ่อยนหน้าก็ไม่พอจะทำยังสุดแน่เลยยัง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 ิังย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 ัง ก็จะมีโอซ่าเสื้อเว้พ่อยที่มันไม่ตีรเลยเสือเาองจะไได้ไงเเอาไปเอาแน่เบิร์เขาอยู่ที่ไหน่อ่าอระือออกอีกคนนไยังไม่โอไมเขาไม่ะงให้แต่เราจะเป็นหอจะเอาส่นะเ่แล้วลูก